จะมีคำตอบ
คือคือจะถ่ายรูปเฉยๆไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
เอาเล่นเลยให้น้องเขา
เออขอถ่ายรูป นี่เลยพี่
เอามือจิ้มเลย
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย ถ่ายไม่ได้ใช้
นัดมันขี้เกียจมาก
ขอขอขอความกรุณาอย่าง hardcore มากนะคะรู้สึกกลัวค่ะ
นี่ดีกว่า
เฮ้ยมันวิดีโอ
เอาไม่ใช่เหรอ เอาเลย
ระวังมือด้วยนะครับ มันจะเพลิงนิดนึงแล้วเดี๋ยวอาจจะโดนมือนะครับ
ออโต้
ห้องนู้นน่ะโยนเลย
กุญแจ
ถ่ายไง ถ่ายไปนี่ถ่ายสองถ่ายสองช็อต
เอามามาเอามาไม่ถึง
เป็นรอยปะนิดนึง
เข้าไปทำงานแบบ